สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนวันนี้เราจะมาให้ดูต้นฟ้าทะลายโจรของเรานะคะ ที่เรา เพาะไว้ตอนนี้ก็ได้หลายต้นละ แล้วก็อีกที่ต้นแม่ก็อีกหลายต้นเลยที่เรายังไม่ได้แยกออกมา พอมันต้นโตเท่านี้นะคะ สูงประมาณนี้ สองข้อนิ้วมือแล้วเราก็แยกออกมานะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาให้พี่ๆเพื่อนๆ แนะนำว่าให้ดูว่า ฟ้าทะลายโจรตัวผู้กับต้นฟ้าทะลายโจรตัวเมียแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูต้นตัวผู้เลยนะคะ ใบจะเรียวยาว นะคะ ต้นสูงเรียวยาว ส่วนฟ้าทะลายโจรตัวเมียนะคะ ใบจะใหญ่ อย่างเช่นฟ้าทะลายโจรตัวผู้ก็จะประมาณ นิ้วหนึ่ง ฟ้าทะลายโจรตัวเมียก็ประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วมือนะคะ เป็นใบที่ อ้วน ไม่เรียวยาวมากเท่ากับฟ้าทะลายโจรตัวผู้ เดี๋ยวเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ พอออกดอกแล้วเราก็เอาเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียมาผสมกัน มันก็จะได้เมล็ดที่แข็งแรงแล้วเราก็มา เพาะให้มันเยอะๆขึ้น เพราะมันเป็นสมุนไพร ป้องกันโควิดได้นะคะ นี่เลย ตอนนี้เรามีกี่ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ต้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรอต้นเล็กๆที่เราเพาะไว้นะคะ พอมันโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมาแยกใส่ถุง แยกใส่ถุงไว้ เผื่อมีคนมาขอเราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านไปได้ค่ะ นี่ก็คือต้นฟ้าทะลายโจรของบ้านเรานะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลาไปด้วยต้นฟ้าทะลายโจรตัวผู้กับตัวเมีย นี่คือตัวผู้ นี่คือตัวเมียนะคะ
ตัวเมียใหญ่จังเลย
ตัวเมียจะอ้วนค่ะ ตัวผู้จะผอมใบจะผอม
และมัน จะออกลูกได้ไหมอ่ะ
มันก็จะเป็นดอก แล้วเราก็เอาดอกมาผสมเกสร
และก็จะได้
ก็จะได้เป็นเมล็ด
เป็น
และเราก็เอามาเพาะเป็นต้นเล็กๆ เหมือนที่ มาม่าเพาะอยู่ตอนนี้
มาม่านี่คือฟ้าทะลายโจรทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ เรามี 11 ต้น
ฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ใช่
อันนี้อันไหนตัวเมียแยกได้ไหมอ่ะหรือว่าต้องโตก่อนี่
น คือตัวเมีย
MamaNin ไม่ใช่คือตอนเด็กๆแล้วตอนมันต้นเล็กๆเราสามารถแยกได้ไหมว่ามันตัวผู้หรือตัวเมีย
บางต้นเราก็จะแยกได้เลย เรา
อย่างเช่นต้นไหนเหรอคะ
พยายามสังเกตใบ ต้นไหนหรอ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นตัวผู้เพราะยาวเรียว
ยาวเจียว
อย่างต้นนี้น่าจะเป็นต้นตัวเมียเพราะอ้วนเรียว
ต้น อั นนี้น่าจะตัวเมียมั้งนะ
ใช่ใช่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นตัวเมีย
แต่มันจะมีตำหนิด้วย
มันแหว่งค่ะ
มันแหว่ง
มันแหว่งเพราะอะไรคะ เพราะลูกเดินผ่าน
ตัว
ก็เลยแหว่ง ต้นนี้ก็
ยัง ไง
หอมกับต้นน้ำเดินผ่าน ต้นมันก็เลยคอหัก โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งอีกแล้ว
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ